แม่จ๋าแม่เอาอะไรมาก4 อย่าง 2 ชุด สั่งเลยลูกร้านเต้าหู้ทอดเยตาค่ะหนูเป็นรุ่น2แล้วค่ะ22 ปีค่ะต่อจากยาย ขาหมูเต้าหู้ทอดจ้าขอบคุณมากแม่4 เตา คนงาน 4-5 คน 20 ปีเตาเดียวหนูก็เตาเดียว2 ปีที่แล้วก็เตาเดียวกับรถเข็นคันหนึ่ง ไม่ทันก็เพิ่มเตาเพิ่มเตาจน2 ปีเต็มเนี่ยเดือนนี้ครบ2 ปีเต็มที่มาทำเองก็เนี่ย4 เตาถ้าเตาที่5มันไม่มีที่พี่ <laughs> เพราะมันทำไม่ทันแล้ว
จองหมดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมาก็จัดเลยรอตักน้ำจิ้มรอ เดี๋ยวไม่ทันน้ำจิ้มเราเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะมีบัตรคิวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแก้ไขปัญหาโดยการเพิ่มคนเพื่อให้มันไววันหนึ่ง6 รอบอะค่ะวันหนึ่งได้แค่เต็มที่6 รอบเช้าก็จะได้ไปรอบหนึ่งแล้วพวกสายทำบุญถวายเพลพระอย่างเงี้ย2 รอบใหญ่ๆช่วงเช้า7 โมงนี้ก็มาแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยว10 โมงนิดๆเนี่ย เพราะว่าคิว11 โมงก็เต็มไปแล้วขาหมูเนี่ย
ขาหมูรอบ 11 โมงแล้ว
ขาหมูรอบเต็มแล้ว
ต่อไปก็รอบเที่ยงแล้วค่ะ
อ๋อคิวเต็มหมดแล้ว
ลูกค้าชอบให้ทำสดอ่ะหนูเอาอะไรลูกหนูสั่งหนูจดเลยลูกเหมือนเดิม30 40 50ที่หนูเห็น30พอไหมหนูต้องรอขาแป๊บนึงนะลูกเพราะอย่างอื่นมันเต็มหมดแล้ว ถั่วดำกับข้าวโพดเต็มแล้วลูกแป๊บเดียวก็หมดแล้วถ้าเป็นขาหมูนะ ร้านเต้าหู้ทอดยายตานะคะหน้าโรงเรียนประตูชัย7 โมงถึงบ่าย 2หยุดทุกวันพฤหัสค่ะ พี่รับอะไรดีคะขาหมูเต้าหู้ทอดจ้า
ขาหมูมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันมี4 ไส้ค่ะพี่มีเผือกข้าวโพดถั่วดำมันม่วงค่ะชิ้นละ10 บาทค่ะยายชื่อตาค่ะแม่หนูชื่อตาหนูเป็นรุ่น2แล้วค่ะ
เป็นตายายเลย
ใช่ตายาย
ใช่ร้านเต้าหู้ทอดยายตาค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เข้าวันธรรมดาเลยก็จะเป็นป้าๆอยุธยาเสาร์อาทิตย์จะเป็นต่างจังหวัด จังหวัดใกล้ๆโทรมาสั่งแล้วก็มารับอะค่ะ30ค่ะ เต้าหู้สไตล์เราจะเป็นกรอบนอกมีเนื้อข้างในจะไม่ใช่กรอบแบบกรอบเลยเป็นสไตล์ของเราเพราะกลุ่มสวเราเยอะค่ะ70-80เยอะ พี่ลองชิมดูค่ะใส่นี่แม่จัดเลยนะแยกถุงนะพี่ ครับผมขอบคุณค่ะ ถ้วยแยกก็มีถ้วยราดก็มีแล้วแต่น้องๆพี่ๆเขา ไม่ได้คิดเพิ่ม30เหมือนเดิมถ้าวัยรุ่นนักเรียนจะเป็นข้าวโพดอย่างเดียวอย่างอื่นกินไม่เป็น ถ้าเป็นป้าๆนี่ก็ยายๆก็จะเป็นถั่วดำเผือก
อ๋อ
อันเนี้ยจำแม่น
ได้ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ป้าจ๋าเอาเลยบอกน้องเลย
เดี๋ยวรอข้าวโพดแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ จ้าขอบคุณค่ะนี่มอไซค์วินมาเอาไปแล้ว30ค่ะพริกถั่วคั่วเองนะคะร้านเต้าหู้ทอดยายตานะคะหน้าโรงเรียนประตูชัยค่ะเปิดทุกวันนะคะหยุดทุกวันพฤหัสค่ะ7 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
เต้าหู้
เปลี่ยนชอบกินเลย
ยายตา
ซื้อกัน